ใครที่ปลูกสวนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวพริกมะเขือนะคะ มีปัญหาเรื่องของรากเน่าโคนเน่ากันใช่ไหมคะ วันนี้นะคะน้องตีเองก็ได้มีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของการปรับปรุงปรับค่า พี เอช ดินได้ดีเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ในเรื่องของรากเน่าโคนเน่า ที่สวนของลูกค้านะคะ ได้ใช้เป็นประจำแล้วสามารถต้านทานเรื่องของตรงนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปชมคลิปกับเจ้าของสวนกันเลยค่ะ
สวัสดีครับครับวันนี้นะครับผมกิติพงษ์ชาลินนะครับพาพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับมาถึงอำเภอน้ำยืนนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับข้างหลังผมนี่ก็จะเป็นสวนมะเขือขาวนะครับของคุณพี่คุณพี่คุณพี่ปนัดดาเนาะ
ค่ะ
อยู่บ้าน
สำหวายค่ะ
ครับแต่ก่อนคุณพี่ปนัดดา ประสบปัญหาในเรื่องของการ ปลูกมะเขือขาวยังไงบ้างพี่
ดอกลนค่ะส่วนหลายดอกลนบ่หนวดนวดบ่จับค่ะ
ดอกโลนเนาะ ครับ
ใส่นี่มาสองเทื่อก็คือจังแบบขวัญเหนียวขึ้นนะคะ
อืมแล้วก็ได้ใส่ตัวนิ้วพัดบ่
ใส่ค่ะ เบิดไปแล้วสอบ
ครับ
สอบหนึ่ง
สอบหนึ่งเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ฉีดตัว ฮิวมิกตัวนี้ จะเทือแหละครับผม
สองเทื่อแล้วค่ะ
สองเทือถือว่า หัวเหนียวแล้วก็
แม่
ดอก
ต้นก็เขียวน้ำค่ะต้นก็เขียว
ต้นกระเขียว นะครับ อยากฝากพี่น้องเข้าเกษตรกรกับ กับตัวนี้นะครับตัวนิ้วพัดแล้วก็ตัวฉีด ว่ามันแตกต่างจังไดกับปุ๋ยทั่วไปนะครับผม
ใส่ปุ๋ยตัวนี้ก็คือจังแบบ ผลเพิ่นก็เหนียวหน่วยเพิ่นก็งามอยู่ค่ะ
ครับ
ก็ ถือว่าดีค่ะ เป็นชีวอันชีวภาพ
ถือว่าประทับใจอยู่เนาะพี่เนาะ
แม่นค่ะ
ครับอ่าก็ ขอฝากกับพี่น้องเกษตรกรทุกๆท่านนะครับที่รับชมนะครับทาง YouTube หรือว่าทางเพจนะครับอยู่ที่บ้านซ้ำหวายนะครับอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีสวนพี่ปนัดดา
ค่ะ
นะครับเขามาชมแล้วก็ใครอยากเฮ็ด สวนแบบผสมผสานพืชปลูกพืชอายุสั้นนะครับแบบปลอดสารพิษลดสารเคมีนะครับก็ติดต่อได้ทางใต้ ใต้ล่างของวิดีโอได้นะครับกับสำหรับมื้อนี้ก็ขอสวัสดีครับ